ถ้าคุณมองรูปนี้ดีๆ เหมือนก้านสมองจะฝ่อ ผมคิดว่ามันเป็นสัญญาณถึงภาวะฮอสคอสบุนนะครับ เออ ครับ นี่รู้ตัวไหมเนี่ย ว่ากำลังพูดอะไรอยู่ ชิบหายละ นี่ฉันบุ่มบ่ามเกินไปงั้นเหรอ ไม่สิ เชื่อในคำตัดสินของโรนนี่ดีกว่า แล้วมุ่งไปข้างหน้าต่อไป ถ้าหากว่าคุณมองรูปนี้ดีๆ คุณน่าจะเห็นเนื้องอกตรงนี้นะครับ หืม นี่เธอเห็นเหรอ เฮ้อ นี่มันค่อนข้างยุ่งยากนะ หลังจากที่ได้ยินแบบนั้นแล้ว มันก็ดูเหมือนจะเป็นแบบนั้น ถ้างั้นแม่ของเธอก็อาจไม่ได้เป็นพาร์กินสัน แต่ว่า การวินิจฉัยจากภาพ เอ็ม อาร์ ไอ ต้องมีประสบการณ์ค่อนข้างมาก แถมสัญลักษณ์ฮอตคอสบุนสามารถพบได้จากการตรวจสอบรังสี เธอเป็นแค่แพทย์ฝึกหัดแล้วรู้ได้ไงเนี่ย ชิบหายละ เรารีบร้อนเกินไปจนไม่ได้คิดข้ออ้างไว้เลย คิดสิคิด ถ้าบอกว่ามี เอ ไอ บอก คงคิดว่าเราบ้าแน่ๆ นะนั่น หลังจากที่คุณแม่อาการทรุด ผมก็เลยใช้เวลาในการศึกษามาโดยตลอด แล้วก็ดูภาพ เอ็ม อาร์ ไอ อยู่บ่อยๆ แล้วก็ศึกษาโรคอื่นที่เชื่อมกับพาร์กินสัน ถึงจะเป็นข้ออ้าง แต่ก็ไม่ได้โกหกไปหมดซะทีเดียว เราใช้เวลาศึกษาเกี่ยวกับโรคอยู่เป็นเวลานาน เพราะว่าเรามีความฝันที่ยิ่งใหญ่อยู่ ผมก็ตกใจเหมือนกัน แต่ผมก็อยากจะรู้ให้ได้ว่าแม่ของผมเป็นอะไรกันแน่ อ๋อ ฉันเข้าใจ ยังไงก็ช่าง ตอนนี้สิ่งที่สำคัญก็คือ การตรวจดูว่าแม่ของนายเป็นพาร์กินสันหรือว่า เอ็ม เอส เอ ชาร์ตเมื่อสามปีที่แล้วอ้างว่าเป็นโรคพาร์กินสัน แต่ตอนนี้เริ่มไม่แน่ใจแล้ว ศาสตราจารย์คิมยุ่งไหมครับ นี่เราต้องขอโทษด้วยนะครับ คุณช่วยดูภาพ เอ็ม อาร์ ไอ ที่ผมกำลังจะส่งไปให้หน่อยได้ไหมครับ ใช่ครับ เดี๋ยวจะส่งไปเดี๋ยวนี้แหละครับ อย่าเพิ่งวางนะครับ กำลังจะแก้ไขปัญหาเรื่องโรคของแม่เราได้แล้วสินะ จริงเหรอ ถูกไหม ฮ่าฮ่า ขอบคุณครับ รู้ได้ยังไงนะเหรอ เดี๋ยวเล่าให้ฟังทีหลังนะครับ ฮ่าฮ่าฮ่า ดูเหมือนจะเป็น เอ็ม เอส เอ เราทำได้ ท่านศาสตราจารย์เขาก็ไม่แน่ใจ แต่พอดูดีๆ มันดูเหมือน เอ็ม เอส เอ มากกว่าพาร์กินสัน ขอบคุณนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ คงไม่ง่ายเลย ถ้าจะพบแค่จากการศึกษาเอาน่ะ มันคือปาฏิหาริย์ ปาฏิหาริย์ที่มาจากความพยายาม และความต้องการที่จะรักษาแม่ของเขา เดี๋ยวฉันจะจ่ายค่ารักษาให้นะ ขอบคุณอีกครั้งนะครับ ยังมีหนทางอยู่อีก แต่รู้สึกเหมือนยกภูเขาออกจากอกเลยแฮะ ขอบใจนะโรนนี่ ถ้างั้นฉันขอกลับก่อนนะคะ ขอบคุณที่ทำงานอย่างหนักนะครับ ขอให้กลับบ้านอย่างปลอดภัยนะครับ แม่เป็นยังไงบ้างครับ ลูกมาแล้วเหรอ แม่สบายดี ไม่ได้มาเยี่ยมตั้งนานเลย ผมขอโทษนะครับ พอดีช่วงนี้ผมยุ่งๆกับคนไข้ ยุ่งน่ะก็ดีแล้วลูก ใครๆก็แย่งกันให้ผมรักษาทั้งนั้น เพราะแบบนี้พี่ยอนซอกเลยอิจฉาน่ะ อ๋อ อย่างนั้นเหรอ ดูแลเขาให้ดีๆล่ะ แน่นอนครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ แม่ก็จะรีบฟื้นตัวนะ จะได้มาดูแลลูกให้ดีกว่าเดิม มีอะไรหรือเปล่า ไม่เป็นไรนะ ถ้าอยากจะร้อง ก็ร้องออกมาเลย สองชั่วโมงก่อน ปัจจุบันยังไม่มียาขายในท้องตลาด ดะ เดี๋ยวสิ แต่ศาสตราจารย์บอกว่ามันอาจจะมีบางอย่าง ปัจจุบันทีมวิจัยที่โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยซงอินและบริษัทโคเคสเต็มกำลังพัฒนาตัวยาอยู่ การรักษาโรคทางระบบประสาทแบบฝ่อหลาย นั่นคือการระงับโปรตีนอัลฟาซินิวคลีนด้วยสเต็มเซลล์ชนิดมีเซนไคม์ ประกาศการร่วมมือทางการวิจัยระหว่างโคเคสเต็มและมหาวิทยาลัยซงอิน กำลังอยู่ในขั้นที่สองบี ขั้นสองบีของการทดลองทางคลินิก ถ้าอยู่ในขั้นสองบีแปลว่ามันผ่านขั้นสองเอแล้ว แปลว่าพวกเขาได้ยืนยันผลของตัวยาและตรวจสอบผลข้างเคียงเรียบร้อยแล้ว ถ้าอย่างนั้น ตามรายงานวิจัยที่ตีพิมพ์ออกมา ถ้าพวกเขาผ่านการทดลองขั้นสองบี มีแนวโน้มว่าจะได้รับการอนุมัติยาใหม่จากองค์กร เอฟดีเอ และยาจะได้ออกสู่ตลาดในที่สุด ในที่สุดก็จะรักษาแม่ได้สักที